คุณเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่เจอนะวดี
พับผ่าสิทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันจะตาย
ฉันยังไม่ตายหรอกใช่ไหม แล้วเขาเป็นใคร สมบัติเยอะมาก ถ้าฉันหยิบไปสักชิ้นน่ะ คงไม่มีใครรู้ แต่ไม่ดีกว่า ฉันกลัวฉันกลับบ้านไม่ได้
ท่านองค์เจ็ด มาแจ้งว่านางได้เวลากลับแล้ว ต้องไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหลับแล้วกลับมาที่นี่อีกครั้ง ข้าจะพาเจ้าบำเพ็ญตบะ
ฮะ ฝันไปเหรอเนี่ย
ตอนที่สี่
วดีฉันหวังว่าดวงจิตจะพาเธอกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
เช้าวันต่อมากรุงเทพมหานคร
ท่าทางจะหนัก เมื่อคืนฉันฝันประหลาดมากเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนป่ะเข้าประชุมกันดีกว่า โดยรวมขั้นตอนก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแก้ไขก็นำเสนอลูกค้าได้เลยเนาะนะคะ อ่ะ ตามนั้น เดี๋ยวไปก่อนนะ แต่ในความฝันนี้มันก็เหมือนจริงมากเลย กลับบ้านดีกว่า ฮ่าง่วงนอนจัง
ติดตามตอนต่อไป